อยากบอกฮักว่าคอยฮักเจ้าคงบ่มีโอกาสเว้า
โอ้ยพอแล้ว แกร้องเพลงแสงแหบหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ก็มันเสียใจนี่หว่า
โอ้ยเก็บไว้เสียใจวันอื่นบ้าง แกจะเสียใจวันนี้วันเดียวให้หมดเลยเหรอ
<laughs> ถ้ามันทำแบบนั้นได้อะฉันก็จะทำให้มันเสียใจมันหมดไปเลยวันนี้
เอ้ยนี่แหละนะเขาว่ามีความรักมักจะเจ็บ ถ้าไม่อยากเจ็บอ่ะก็อย่าไปรัก
<laughs> แกอย่าพูดให้มันได้อะไรขึ้นมาวะฉันเสียใจเนี่ยแกช่วยปลอบฉันหน่อยดิ
เออฉันปลอบคนไม่เป็นน่ะ
จะทำยังไงวะให้มันรู้สึกดีขึ้นกว่านี้
เอาจริงๆนะเว้ย ถ้าฉันเป็นแกอะฉันไม่สนใจหรอก ฉันไม่กลัวหรอก ไอ้แค่เอาปืนมาขู่ให้ฉันเลิกชอบเนี่ยนะ ฉันไม่มีทางอ่ะ
ที่ฉันทำแบบเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าฉันกลัวปืนเว้ย แต่ฉันก็ฟังสิ่งที่มันพูดอะเอาจริงๆแล้วมันก็ใช่อ่ะฉันไม่คู่ควรอยู่ดีอ่ะ
ไม่เห็นเกี่ยวเลยว่าคู่ควรไม่คู่ควรอ่ะ เรื่องของความรักอ่ะ มันไม่ได้เหมือนอย่างอื่นนะเว้ยที่ต้องคู่ควรกันถึงจะเป็นคู่กันอ่ะ เรื่องความรักอ่ะ ขอแค่คนสองคนรักกันอ่ะ แค่นั้นก็คู่ควรแล้ว
ไอ้ ขมว่ะ
คิดดีๆนะเว้ย การที่ตอนเนี้ยแกไม่คู่ควรกับเขาอ่ะไอ้นั่นอ่ะมันมาบอกแกเพื่อให้แกท้อเพื่อให้แกถอย แต่แกลองคิดกลับกันดิวะ ถ้าแกรู้ว่าตอนเนี้ยแกไม่คู่ควรกับเขา แกยังดีไม่พอ แต่ถ้าแกรักเขาจริงอ่ะ แกก็ต้องสู้เพื่อความรักของแกดิวะ
เฮ้ยเหี้ยโคตรขมอ่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะ ฉันว่านะเว้ย แกทำตามหัวใจแกดีกว่าว่ะ
เอาจริงเหรอวะ
ก็แล้วแต่แกนะเว้ย เรื่องเนี้ยแกต้องตัดสินใจเองว่าแกเอาไง แกจะยอมต่อสู้เพื่อความรักของแกไหม
สู้ดิวะ
เออ สู้จริงไหมน่ะ
สู้ดิ
สู้อะก็ไปหาเขา
เออไปแล้ว เว็บเล่นเกมหาเงินได้เงินจริงตรงนี้เลย M98 เกมมีหลากหลายเกมมากมายให้คุณได้เลือกเล่นและได้เงินจริงแถมเขายังมีโบนัสสุดพิเศษเพียบมากมายไม่ว่าจะเป็นการรับโบนัสสูงสุดถึง 300% และยังมีโบนัสลึกลับรอสุ่มให้ทุกคนอยู่และโบนัสสุดพิเศษอื่นๆอีกมากมายเพียงแค่ทุกคนเติมเงินในแอปนี้ทุกคนก็ได้รับโบนัสเงินคืนแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากหาเงินต้องเว็บนี้เลย M98 เกมกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอ้า น้ำเชื่อม
พี่ พี่จะไปไหนอ่ะ
พี่กำลังจะไปตามหาหัวจามตามหาหัวใจ
ที่ไหน
ตอนเนี้ยพี่ไม่ต้องไปแล้วแหละหัวใจพี่อยู่หน้าพี่นี่แล้วไง
<laughs> พี่ หนูทำใจไม่ได้อ่ะ ที่จะเสียพี่ไป หนูพยายามตัดใจแล้วนะ หนูทำไม่ได้จริงๆ
ไอ้บ้าห้ามตัดแล้วนะต่อจากเนี้ยต้องมีพี่อยู่ตลอดแล้วนะ
พี่เบ
<laughs> น้องน้ำเชื่อมเราเป็นแฟนกันนะแล้วเดี๋ยวพอเราเป็นแฟนกันน่ะเราก็แต่งงานกันด้วยพอแต่งงานเสร็จอ่ะเราก็มีลูกกันสัก2 คนนะ
หืมคิดถึงเรื่องแต่งงานแล้วเหรอฮะ
<laughs> ต้องแต่งดิยังไงน้องก็ต้องแต่งกับพี่นะ
ไม่ต้องบอกหรอกนะยังไงอ่ะก็ต้องแต่งอยู่แล้ว
<laughs> ต่อไปอ่ะถ้าเป็นแฟนกับพี่แล้วอ่ะอย่าใส่เสื้อเอวลอยกระโปรงสั้นๆแบบนี้อีกนะพี่หวง
<laughs> ก็ที่ใส่อ่ะเพื่อจะมาให้พี่ดูนั่นแหละ
<laughs> สำหรับน้ำเชื่อมอ่ะไม่ต้องใส่อะไรเลยพี่ยังชอบเลย
หืมไอ้บ้า
น้ำเชื่อมพี่อ่ะขอมีลูก11 คนนะ
อุ๊ยทำไมต้อง11คนน่ะ
ไอ้ยพี่จะเอาไว้สร้างทีมฟุตบอลเลยไง
ไม่เอาอ่ะ
อ่าทำไมอ่ะ
ต้อง12คนดิเอาไว้สำรองคนนึง
เอ้ยพูดแล้วคึกไปเลยไหม
เฮ้ยใจเย็นๆเพิ่งเป็นแฟนกันเองนะรีบไปไหน
ไม่ได้รอไม่ได้แล้วเดี๋ยวผลิตไม่ทันตั้ง12 คนเนี่ย
<laughs> จะมีลูกกันอ่ะก็ต้องรอแต่งงานกันก่อนดิ
อ๋อ ต้องรอแต่งงานเลยเหรองั้นระหว่างรอแต่งงานน่ะพี่ขอพาเราไปซ้อมก่อนได้ไหม
ซ้อมทำลูกอะนะ
อืมใช่แล้ว
ก่อนจะทำลูกอะเอาลูกปืนไปก่อนไหม
เอ้ยเออ
ไอ้บอกอยู่แล้วไงว่าอย่ายุ่งกับน้ำเชื่อม
เฮ้ยเอ มาทำอะไรที่นี่
ไอ้ก็จะมาตามยูกลับไปแต่งงานกับไอ้ไงไอ้ขอถามยูจริงๆเถอะไอ้หน้าปลาดุกพ่นไฟเนี่ยมันมีอะไรดีกว่าไอ้
เอ้ยปลาดุกพ่นไฟเลยเหรอเป็นไงวะเนี่ย
อยากรู้อ่ะก็ไปส่องกระจกดิ
นี่คุณครับเลิกยุ่งกับน้ำเชื่อมได้แล้วครับตอนเนี้ยผมกับน้ำเชื่อมอ่ะเป็นแฟนกันแล้ว
โอ้ยทุยทุยทุยเป็นไงอ่ะทุยเบิร์ดเลยน้ำเชื่อมไออยากจะรู้จริงๆอยู่ใช้หัวหรือว่าหัวแม่ตีนคีบที่ไปเป็นแฟนกับไอ้หน้าปลาดุกเนี้ยเงินก็บ่มีบ้านก็หลังเล็กรถก็ยังบ่มีแล้วมันอ่ะจะเอาอะไรไปเลี้ยงยูมันจะทำให้ยูมีความสุขได้จะได้ไอ้อ่ะจะให้ยูลองกึดแฮมเตี้ยไอจะถือว่าไอฝันไปเรื่องทั้งหมดเนี้ยยูกลับบ้านกับไอแล้วไปเตรียมตัวแต่งงานกับไอและไอก็อย่าลืมเรื่องทุกอย่างนี้ไป go home กระจายไว้
ไม่ฉันจะไม่ไปกับเอฉันบอกเอแล้วไงว่าฉันไม่ได้รักเอฉันรักพี่เล
เอ้ยน้ำเชื่อม
นี่พอแล้วล่ะครับคุณผู้หญิงพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยยังหน้าด้านยืนอยู่อีกเหรอ
นี่ ยูกล้าพูดกับไอขนาดนี้เลยเหรอยูรู้ไหมว่าในกางเกงไออะนอกจากมีน้องชายตัวเล็กของไอแล้วอ่ะมันมีอะไรอีกมันมีกันกับกันคือปืนกับปืนยูอยากจัดทัวร์ให้ลูกกระสุนของไอเนี่ยเข้าไปทัวร์ในสมองยูบ้างไหมอ่ะ
อย่านะเออย่าทำอะไรบ้าๆนะ
ถ้าไม่อยากให้ไอทำอ่ะก็หลีกไปซะไอ้หน้าปลาดุกพ่นไฟ
ไม่ ครั้งเนี้ยผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นต่อให้คุณจะยิงผมตายอ่ะผมก็จะไม่ไปไหนผมจะอยู่กับน้ำเชื่อม
ได้ถ้างั้นไออ่ะจะเอาลูกกระสุนของไออ่ะไปทวนในสมองยูหน่อยแล้วกันนะ
ค่าทัวร์แพงนะ
ไม่เป็นไร ไอมีตังใจยา
หยุดนะไอเอ
ดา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 ดี
แกทำอะไรของแก
Daddy ไอกำลังจะมาเอาผู้หญิงของไอคืน
ด้วยการฆ่าคนเลยเนี่ยนะ
ก็มันไม่ยอมหลีกทางให้ไออะ daddy
ไอ้ลูกโง่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะแกรู้ไหมถ้าแกฆ่าคนไปอ่ะมันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง
ก็เพราะ daddy นั่นแหละ daddy บอกให้ไออ่ะต้องรีบแต่งงานไวๆไม่งั้น daddy อ่ะจะบ่ยกมรดกให้ไอ
ใช่ยังไงแกก็ต้องแต่งงานแต่ในเมื่อแกหาผู้หญิงแกไม่ได้แกก็ต้องไปแต่งงานกับหนูสีแพร
อะสีแพรสีแพรของขี้แปดรู
เอ้ยแกไปรู้เรื่องก่อนเขาได้ยังไง
ไอเคยแอบเห็นตอนเขาเข้าห้องน้ำบ้านเราอะ daddy มันทั้งดำทั้งตุ่มเยอะเลยนะ daddy
ไม่รู้อันนั้นเรื่องของแกแกแต่งงานกันเมื่อไหร่แกก็พาเมียแกรักษากัน
โอ้ daddy ยังมาหันสภาพ daddy ต้องไปดูสภาพก่อนไอ้ว่าเอาเงินทั้งหมดที่เรามีไปรักษานางก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
เฮ้ยยังไงแกก็ต้องไปตามพ่อมาเร็ว
เออ daddy
ไปแต่งงานกับสีแพร
เมียกูคือสีแปรกี้แปรรู้
เออ อะไรกันวะเนี่ย ตกลงมัน จบแล้วเหรอ
หนูก็งงๆเหมือนกันนะพี่
เออ ช่างมันแล้วกันยังไงตอนเนี้ยก็คงจะไม่มีอุปสรรคอะไรในความรักของเราอีกแล้วเนาะ
อืม
ขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอมามอบไว้เธอผู้เดียว
อ้าย
พ่อเล วันนี้พ่อเลไปส่งหนูที่โรงเรียนหน่อยดิ
อ๋อ อะไรลูก วันนี้พ่อไม่ว่างไปส่งหรอกพ่อต้องพาแม่ไปคลินิกอีกแม่มันเสริมสวยอยู่ทุกวันเลยดูดิพ่อแกเอาแกเอาแม่แกยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยเนี่ย
แม่ก็กลัวว่าพ่อจะไม่รักแม่ไง
พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่แม่ขอตังค์หน่อย
เอาไอ้แม็กแกจะเอาตังค์ไปทำอะไรอีกอะ
ก็วันนี้เดี๋ยวเลิกเรียนผมว่าจะไปดูหนังต่อกับสาวพ่อ
เออถ้างั้นเอาไปเลยอยู่บนหัวเตียงพ่ออะเอาไปเผื่อซื้อของป้องกันด้วยนะเว้ย
ได้เลยพ่อ
เฮ้ยพ่อลูกสองคนนี้ แม็กเบาๆหน่อยนะเรื่องผู้หญิงอะ
โอเคครับแม่แรกๆก็เบาๆนะแล้วก็ค่อยๆแรงขึ้น
เยี่ยมมากลูก
นี่พี่แม็ก
สาวที่พี่แม็กจะไปดูหนังด้วยอ่ะคือเพื่อนหนูไม่ใช่หรอเดี๋ยวหนูจะไปบอกเพื่อนแน่ว่าพี่แม็กคิดแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยใหญ่ลี่เราเป็นพี่น้องกันนะพี่พูดเล่นเฉยๆนะพี่จริงจังกับเพื่อนเราจริงๆ
พี่แม็กอ่ะอย่าทำให้เพื่อนหนูเสียใจเด็ดขาดเลยนะคนเนี้ยเพื่อนสนิทหนูเลยนะเว้ย
เออแกไม่ต้องมายุ่งเรื่องพี่หรอกนะไปสนใจไอ้หนุ่มนักบอลที่มันขอเบอร์แกเมื่อวานนี่ว่ะ
พี่แม็ก พ่อแม่หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
เอ้ยอะไรแค่นี้จะหนีเหรอฮะ
พี่แม็กจะพูดต่อหน้าพ่อแม่ทำไม
เฮ้ยไอ้ลูกสองคนนี้น่าปวดหัวเส้นจริงเลย
เอาน่าพี่เลเด็กๆมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ตอนเนี้ยลูกเราสองคนอ่ะมันก็โตแล้วนะมันเป็นวัยรุ่นกันหมดแล้วไม่น่ารักเลยอ่ะดีว่าเรามาปั๊มอีกสักคนไหมตอนเป็นเด็กทารกมันน่ารักนะ
โอ้ยรออะไรล่ะตามมาดิ
อะไรที่เธออุ่นใจไม่ว่าจะเดินเท่าไรบนทางที่มันแสนไกล ให้สัญญาว่าจะทำให้เธอสุข และยิ้มได้ทุกวัน โดยไม่ต้องกังวลอะไรแต่ในเธอวันนั้นทุกสิ่งที่มันหมุนไปก็สั่งให้เธอยิ้มได้ ชีวิตมีเธอเป็นคำว่าความสุข